พัฒนาภาษาไม่ได้ไม่ได้แปลว่าโง่นะ แต่ที่ส่วนใหญ่ทำไม่ได้ เพราะเรา unlearn ไม่เป็น ประสบการณ์ของเซฟนะที่ผ่านมาหลายคนมากเลย สิ่งที่แบบเราเจอกันมากที่สุดอะคืออะไรรู้ป่ะ คนเราถูกโปรแกรมมา แล้วโปรแกรมนั้นอะมันก็ work ในบางอย่าง แต่มันก็จะมีบางอย่างที่เราถูกโปรแกรมมาแล้วแม่งเสือกไม่ work อันเนี้ยคือปัญหาเว้ย บางอันมันก็แบบเป็นพิษกับเราอะเพราะนั้นพอมันเป็นพิษกับเราแต่เรา unlearn ไม่เป็น หลายคนจะถามว่าแล้ว unlearn คืออะไรเซฟตอบแบบนี้ มีนักธุรกิจคนหนึ่งเข้ามาถามเซฟว่า ถ้านึกศัพท์ไม่ออกต้องการใช้ศัพท์ที่ตัวเองต้องการจะสื่อแล้วต้องเรียนยังไง เดี๋ยวเรามา unlearn ไปพร้อมกันนะเซฟก็ตอบไปว่ามันเป็นไปไม่ได้นะที่สิ่งที่เราเรียนมา มันจะไปครอบคลุมทุกๆ บริบทโดยเฉพาะถ้าเราทำงานที่มันเฉพาะเจาะจงมากถูกไหมทีนี้พอณหน้างานจริงอะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราได้เรียนมันมาหรือเปล่า แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเรากล้าที่จะหาศัพท์ที่เราไม่รู้ไหม แล้วปัญหาไม่ได้จบแค่นั้น เราหายังไงให้ถูกไวยากรณ์ หายังไงให้ตรงตามสิ่งที่ฉันเนี่ยต้องการจะสื่อใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซฟก็เลยตอบไปว่าแทนที่จะเรียนศัพท์เพิ่มไปฝึกทักษะการหาศัพท์ที่ตัวเองอยากใช้อะดีกว่าไหม ดังนั้นสำหรับเซฟนะจำเพิ่มรู้เพิ่มมันก็ดี แต่ถ้าสุดท้ายลงเอยด้วยกันที่ว่าก็ใช้ไม่เป็นอยู่ดีมันก็เท่านั้นน่ะ เห็นป่ะ ถ้าเราไม่ unlearn เราก็จะลงมือทำแล้วก็แก้ปัญหาอะไรแบบเดิมๆ หมายความว่าถ้าฝึกมานานแล้วนะ บอกเลยว่าคุณมีสิ่งที่ต้อง unlearn เพียบเลย ดังนั้นก่อนที่จะเรียนให้เก่งไป unlearn ตัวเองก่อนเลย